จริงๆแล้วนะครับอาสารักษาดินแดนนี่ก็คือกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่มีความตั้งใจ จริงที่จะเข้ามาอาสาเข้ามารับใช้บ้านเมือง รับใช้ชาติรับใช้ประชาชน ครับ เราจะเห็นว่าในอดีตนั้นเนี่ยวีรกรรมของคนไทย หลายๆหลายๆกลุ่มที่รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อ ต่อสู้ขับไล่อริราชศัตรูก็ได้สร้างวีรกรรมต่อสู้อย่างกล้าหาญอย่างเสียสละป้องกันแผ่นดินไทยเอาไว้กองอาสารักษาดินแดนได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานธงประจำกองอาสารักษาดินแดนขึ้นก็ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทในพิธีสวนสนามเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเหล่าอาสารักษาดินแดนได้ ยึดถือ ก็น้อมนำมาปฏิบัติโดยตลอด จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยภารกิจต่างๆของอาสารักษาดินแดนเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนไป ตามสภาพตามสถานการณ์ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีอีกหลายอย่างหลายประการไม่ว่าจะเป็น ภัยจากการคุกคามของการก่อการร้ายภัยจากยาเสพติด ภัยจาก ธรรมชาติ บรรดาสาธารณภัยต่างๆล้วนแล้วแต่ เป็นภารกิจที่เราอาสารักษาดินแดนต้องเข้าไป ช่วยเหลือเข้าไปดูแล เข้าไป ระงับยับยั้งทั้งสิ้นครับ เราอาสารักษาดินแดนได้พลีชีพ อย่างกล้าหาญ แล้วก็ได้ปฏิบัติภารกิจกันมา อย่างน่ายกย่องอย่างน่าภาคภูมิใจยิ่ง นั้นผมจึงขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอยกย่องสดุดี ขอคารวะใน น้ำจิตน้ำใจที่กล้าหาญเสียสละ ที่ช่วยกันดูแลรักษาบ้านรักษาเมือง ดูแล ทุกสุขของประชาชนต่างพระเนตรพระกรรณ ก็ได้ตั้งใจปฏิบัติงานด้วยดีมาโดยตลอด
การป้องกันประเทศชาติในสถานการณ์สงครามปัจจุบัน เป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองทุกคนที่จะต้องร่วมมือช่วยเหลือ และต้องได้รับการฝึกอบรมเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการป้องกันตนเองและประเทศชาติ จึงจำเป็นต้องมีการฝึกอบรมและจัดหน่วยบังคับบัญชา เตรียมไว้แต่เวลาปกติ พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด